สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องลุงป้าอาวอาสุผู้สู่คนเสียงแจ๋วแจ๋วยายลินมาอีกแล้วพี่น้องจ๋า มื้อนี้ก็มายืนแพแว่อยู่ริมตลิ่งเนาะค่ะเนาะค่ะ บ่ได้มาตกปลาดอกพี่น้องอากาศดียายลินก็ถือโอกาสออกมา ย่างเฮ็ดคลิปเฮ็ดหยังสูดอากาศบริสุทธิ์ก่อนที่หน้าหนาวสิมาฮอดเนาะค่ะเนาะถ้าหน้าหนาวมาฮอดแล้ว ไปไสยากเด้พี่น้องอุดอู้อยู่แต่ในบ้านค่ะพี่น้องค่ะ โอ้ยลมออกหูพี่น้องเอ้ยวีวี ค่ะ ยายลินก็ ใช้โอกาสนี้ละค่ะ <laughs> ย่างไปนำ เว้าไปนำเนาะค่ะเนาะ พื้นที่หลายร้อยไร่นี่ <laughs> เพิ่นบ่จับดอกมีโอกาสมาย่างเล่นก็มาหาย่างเล่นยายลินมักใช้เวลาอยู่เงียบๆมื้อนี้ลมบ่แรงพี่น้องคะลมบ่แรงเหมาะที่สิเอ่อ นำเรื่องราวดีๆ อ่าข้อคิดดีๆมาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังเนาะค่ะเนาะ ค่ะ มื้อนี้ยายลินสิมาเว้าหัวข้อ อ่าดีๆให้พี่น้องฟังอีกหัวข้อที่ว่านี่ก็คือ วิธีสร้างความสุขให้ตัวเองง่ายๆเวลาเรา ใช้ชีวิต เพียงลำพังนะคะเนาะใช้ชีวิตเพียงลำพังแบบใดให้มีความสุข ค่ะพี่น้องคะหลายๆคนก็มีความกังวลเนาะค่ะเนาะถึงการที่สิต้องใช้ชีวิตเพียงลำพังหลายๆคนเพิ่นก็รับรับอ่าตรงที่ว่าการที่สิใช้ชีวิตเพียงลำพังบ่ได้อ่าด้วยความเหงาแหน่ เออคนเคยอยู่มีคู่มีหยังเพิ่นก็สิหาหมู่หาพวกหาแฟนมาอยู่นำเป็นหมู่เป็นพวกเนาะค่ะเนาะอันนั้นเราก็เข้าใจในความรู้สึกของกันและกันตรงจุดนั้นดีแต่สำหรับคนอ่าที่ใช้ชีวิตเพียงลำพังอ่าวิธีที่สิสร้างความสุขให้เจ้าของนี่แบบใดแหน่ที่สิสร้างความสุขให้เจ้าของได้โดยที่ ไม่ต้องมีเพื่อนหรือว่าไม่ต้องมีใครอ่าอยู่ตรงตรงจุดนั้นกับเรานะคะคำว่าคนเดียวก็คือตัวเราเนาะค่ะเนาะคือยายลินนี่ยายลินก็สิมีมุมมองมาแบ่งมาปันให้พี่น้อง สิ่งแรกเลยที่ยายลินมีก็คือการปลุกพลังชีวิตพลังบวกให้กับตัวเองค่ะพี่น้องค่ะ <laughs> การปลุกการปลุกพลังบวกพลังชีวิตให้กับตัวเองค่ะ ปลุกจั่งใดวะติ เพราะว่าตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาตั้งแต่น้อยจนใหญ่จนกระทั่งมามีอ่าลูกมีผัวมี มีเอ่ อ ทุกสิ่งทุกอย่างเราก็รายล้อมกับคนรอบกายมาตลอดเนาะค่ะเนาะ พอมาปัจจุบันนี้เรามาใช้ชีวิตเป็นโสด เป็นตัวคนเดียว ก็เว้าง่ายง่ายว่าเพียงลำพัง อ่า นั่นล่ะค่ะ เราสิมีความสุขได้บ่ ได้ค่ะ เราสิสร้างพลังชีวิตให้เจ้าของจั่งใด ก็เอาจากอดีตวันวานนั่นล่ะค่ะ มาเป็นพลังบวกสร้าง สร้างพลังให้เจ้าของ ปลุกพลังชีวิตให้กับเราเอง เมื่อก่อนเราเคยอยู่กับใคร เราเคยทำอะไรสิ่งหลายอย่างมากมายให้กับคนที่เรารักค่ะ แต่พอมาปัจจุบันนี้เราอยู่เพียงลำพัง เราก็สร้างสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่ทำให้เรามีความสุขให้กับตัวเราเองนะคะพี่น้องคะ อันนี้คือ คือ คือ คือมุมมองของยายริน ถามว่าเหงาไหม เหงา บ่มีเวลาที่สิเหงาแหมพี่น้อง นิยามของคำว่าเหงานี่มีหลายอย่างเดะ นิยามของคำว่า <laughs> คำว่าเหงามีหลายอย่างค่ะพี่น้องค่ะ คำว่าเหงา เหงาในที่นี้ก็มีหลายอย่างเนาะค่ะเนาะ เอาเว้าแล้วก็เว้าอีกค่ะ ยายรินบ่มีเวลาที่สิเหงาดอกค่ะ เพราะว่าเกิดเป็นมื้อมา อ่า สมองก็คิดแต่เรื่องงาน คิดเรื่องงานแล้วก็ อ่า เฮ็ดจั่งใดชีวิตจั่งสิอยู่รอดไปได้ในแต่ละมื้อ ยายรินก็เลยบ่มีความเหงา และที่สำคัญ ที่สำคัญเนาะค่ะเนาะ ยายรินอยู่กับตัวเองเป็นค่ะพี่น้องค่ะ ยายรินบ่ได้ว่าให้ผู้ใดเดะนี่คลิปนี้ <laughs> ยายรินเอามาแบ่งปันค่ะพี่น้องค่ะ เฮา ถ้าเฮา อ่า อยู่กับเจ้าของเป็น เฮาสิบ่รู้สึกเหงาพี่น้อง เรามีเพื่อนที่ดีที่สุดก็คือตัวเราเองค่ะพี่น้องคะ ค่ะ เฮา เฮามีเพื่อนที่ดีที่สุดไปไสก็ไปนำ อ่า กินไสนอนนั่นก็คือตัวเราเอง ถ้าเรารู้จักที่จะเรียนรู้ที่จะอยู่คนเดียวเป็น อ่า เราก็บ่เหงาเดะพี่น้อง ไปไสก็มีหมู่มีพวกคือเก่าค่ะ ค่ะ การที่เรามีเพื่อน อ่า มีเพื่อนคือตัวของเราเอง เราจะไม่มีวันเหงา อ่า มีตัวเองเป็นเพื่อนแท้ แล้วก็มีความสุขกับการอยู่คนเดียวในแบบที่เราเลือกค่ะพี่น้องค่ะ ในแบบที่เราเลือกที่สิเป็นเนาะค่ะเนาะ อู้ แดดดีแท้พี่น้อง <laughs> แดดดีดีค่ะ ค่ะ อีกข้อหนึ่งก็คือ ความสุขของเราไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ หากเราจำเป็นจะต้องเอาความสุขของเราหรือตัวของเราไปเปรียบเทียบกับผู้อื่น ไปเปรียบเทียบทุกสิ่งทุกอย่างกับชีวิตผู้อื่นเนี่ย เราสิเกิดความทุกข์แล้วพี่น้องคะ เกิดความทุกข์ขึ้นในใจทันที ตั้งคำถามกับเจ้าของนี่ก็เป็นความทุกข์เด้อพี่น้อง ทำไมเราไม่มีไอ้นั่น ทำไมเราไม่มีไอ้นี่ ทำไมเขาสวยกว่าเรา ทำไมเขาดีดูดีกว่าเรา เอ้ย ทำไมเขามีตังเก็บเยอะอะ เขาทำอย่างไร เฮาก็สิคิดวนตั้งแต่จุดนั้น เปลี่ยนมุมมองนั้นหันมาดูตัวเรา เฮ้ย เราอยากสวย เราทำยังไงอะ หวีผม ตัดผม แต่งหน้า อิหยังก็ได้ที่ที่เฮาเฮ็ดแล้วอ่ามีความสุข มีความรู้สึกดี แต่ที่แน่ๆ ความสุขของยายลินก็คืออ่าการได้ดูแลเจ้าของค่ะพี่น้องคะการได้มีโอกาสดีๆ ให้โอกาสเจ้าของในมุมมองหลายๆอย่าง อีกข้อหนึ่งก็คือเสน่ห์ของลูกผู้หญิงแล้วก็เฮ็ดให้เฮารู้สึกดีอยู่ตลอดเวลาก็คือความมั่นใจค่ะพี่น้องค่ะ <laughs> สำหรับยายลินนะคะ แต่ว่าเพื่อนๆมีความรู้สึกว่าจั่งใดก็ลงในคอมเมนต์ให้ยายลินอ่านนำแหน่เด้อค่ะเด้ออ่าเสน่ห์ของผู้หญิงอยู่จุดไหนบ้างสำหรับผู้หญิงเอ่อสำหรับยายลินยายลินคิดว่าความมั่นใจคือเสน่ห์อ่าที่น่าดึงดูดของผู้หญิงนะคะ ถ้าเฮาฮักเจ้าของเป็นแล้วมีความมั่นใจอิหยังก็สวยเบิดพี่น้อง อย่างเช่น ผู้หญิงคนนั้นเขาสูงเราต่ำแม่นบ่เขาเขาสูงเฮาต่ำน่ะ เอ้าเฮาสิไปอยากสูงคือเขาเฮาสิไปอยากอันอันสวยคือเขาอ่ามองว่าคนสูงสวยก็ซั้นคนต่ำก็หมดสิทธิ์ เราต้องมองจุดเด่นของเราค่ะพี่น้อง เอ้าต่ำเฮาก็สวยคือกันพ่อแม่เฮาให้มาส่ำนี้ จงภูมิใจในสิ่งที่เรามีค่ะพี่น้องค่ะ ถ้าเฮาภูมิใจในสิ่งที่เฮาเป็นเฮามีแล้ว มีความสุขหลายพี่น้องผู้อื่นสิเป็นจั่งใดก็เซยเตยเว้ยอยู่ เมื่อก่อนเอาง่ายๆ เมื่อก่อนยายลินบ่มักใบหน้าเจ้าของพี่น้องยายลินบ่มักใบหน้าเจ้าของหน้าใหญ่ผู้ฮ้ายติเจ้าของเบิดปีมานีศาสตร์พี่น้องจ๋าบ่มีความสุขเลย โอ้ยพ่อเอ้ยแม่เอ้ยลูกเบิดพ่อเบิดแม่ก็มาขี้ฮ้ายตั้งแต่อันข้อยนี่ล่ะผู้เดียวนั่นเอื้อยก็ผู้งามอ้ายก็ผู้งามขี้ร้ายๆจั่งซี้ก็แบ่งออกมาเนาะโอ้ยยายลินเว้าไปทั่วทีปทั่วแดนเด้อพี่น้องชื่อยายลินยายลินก็บ่มักยายลินมีชื่อจริงว่ากุศลนะคะกอไก่สระอุสอศาลาลอลิงบ่มักหลายพี่น้องพ่อแม่ตั้งชื่อให้บ่มัก เอ้ยชื่อบ้านนอกคอกนาอีแม่ชื่อดีๆหุยอันชื่อคล้ายๆฝรั่งนั่นบ้านเมืองเขาตั้งเจ้าคือบ่ตั้งให้นี่เจ้ามาตั้งอิหยังกุศลนี่นะ มันโบราณบ้านนอกเด้ออีแม่เออเว้ากับแม่เนาะตั้งแต่กี้พี่น้องแต่กี้ยายลินรู้เลยว่ายายลินบ่เคยมีความสุขบ่เคยมีความพึงพอใจอิหยังจักอย่างที่เป็นตัวตนเจ้าของนี่ มาปัจจุบันนี้พี่น้องคะ <laughs> มาปัจจุบันนี้ยายลินมีความสุขหลายหลายเซาเปรียบเทียบชีวิตเจ้าของกับผู้อื่นเซาเปรียบเทียบตัวตนของเฮาอีหยังก็สร้าง เพราะทุกคนมีจุดเด่นจุดดีแตกต่างกันไปหน้าใหญ่เปียงแป้งแต่ว่าซุมื้อนี้ยายลินก็ฮักฮักนางเด้หน้าใหญ่ๆจั่งซี้พี่น้องค่ะใช้ครีมเบิดเที่ยละกระปุกพู้นพี่น้องทาแป้งก็ว่ามันโดดลงลงลงพู้นละหม้องลงโม่แป้งพู้นละโดดลงเอามันจั่งสิทั่ว พี่น้องคะมีความสุขมีความภาคภูมิใจกับใบหน้าอันใหญ่ๆทอกระด้งนี่พี่น้องคะกระด้งทรายข้าวค่ะพี่น้อง ยายลินก็มีความสุขเด้ อีกอย่างหนึ่งชื่อยายลิน ยายลินก็มีความภาคภูมิใจ ขอบคุณ ขอบคุณถึงพ่อกับแม่ที่ตั้งชื่อคำว่ากุศลให้ยายลิน เพราะว่าชื่อนี่ล่ะที่เกื้อหนุนชีวิตยายลิน เอ่อ มาได้ฮอดทุกมื้อนี้ กุศลพี่น้องก็ฮู้ความหมายดีเนาะค่ะเนาะ เมื่อก่อนยายลินเคยไปหาหลวงพ่อเด้อพี่น้อง หลวงพ่ออยากเปลี่ยนชื่อแหม เปลี่ยนชื่อให้อั่นหนูแหน่ว่าซั่นว่า หลวงพ่อว่าสิเปลี่ยนเฮ็ดหยังล่ะโยม ชื่อที่พ่อแม่ตั้งให้มานั่นล่ะเป็นกุศลคักแล้ว เป็นอ่ามงคลคักแล้ว โยมสิเปลี่ยนเฮ็ดหยังว่าซั่นหลวงพ่อว่า โอ้ยชื่อบ้านนอกจั่งซี้บ่อยากซื้อบ่อยากได้กุศลแหมเนาะ มันมันเชยแหมหลวงพ่อว่าซั่น เว้ากับหลวงพ่อหลวงพ่อก็หัวอึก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 เนาะ เลาก็ว่าบ่เชยดอกโยม โยมรู้บ่ถ้าโยมบ่มีชื่อคำว่ากุศลนี่ โยมโยมสิสิสิหนักไปกว่านี้เดะ ชีวิตของโยมน่ะเกิดมาใช้กรรมเด้อ มีชื่อคำว่ากุศลเนี่ยเป็นสิ่งหนึ่งที่หนุนนำชีวิตของโยมเด้อ หลวงพ่อเพิ่นก็บอก ยายลินก็จำจำ แต่ว่าก็สิเป็นคำคือหลวงพ่อว่าอยู่ดอกค่ะ ไปไสมาไสก็บุญกุศลเกื้อหนุนนำพาดีอยู่ค่ะพี่น้องคะ ปัจจุบันนี้ยายลินฮักเจ้าของเป็น ชื่นชมเจ้าของเป็น ให้พลังบวกกับเจ้าของ ตื่นขึ้นมาทุกๆเช้ายายลินบอกอยู่เสมอฉันรักเธอ เธอเป็นผู้หญิงที่ Amazing มากๆ หนักส่ำใดยากส่ำใดเธอก็ผ่านมันมาได้ แล้วเธอก็สิผ่านมันไปได้อีกคือเก่า กุศลเธอเก่ง โอ้ยพี่น้องค่ะ มีพลังอีหลีได้ไปเฮ็ดงานก็ยิ้มปูยิ้มปุ้ย โอ้ยมีแฮงหลาย ให้กำลังใจเจ้าของให้เป็นพี่น้องค่ะ ก่อนที่เราจะรอความหวังหรือว่ารอกำลังใจจากผู้อื่น เราต้องรู้จักให้กำลังใจตัวเราก่อนนะคะ ตื่นมาทุกๆเช้ากอดเธอด้วย ฉันรักเธอจังค่ะ ไปเฮ็ดงานเฮาก็มีความรู้สึกดีย่างเข้าตึกก็ยิ้มแย้มแจ่มใส อ่า พนักงานนำกันเห็นก็ชื่นใจ พนักงานออฟฟิศเพิ่นเห็น อ้าวมื้อนี้เธอคือยิ้มแย้มดีแท้ โอ้ก็ยิ้มซุมื้อหั้นล่ะ คันมื้อใดฉันไห้ก็ถามอีกคือเก่าหั้นล่ะ อ่า พนักงานเพิ่นก็หัวเราะไปพี่น้องคะ ค่ะ นี่คือวิธีสร้างความสุขง่ายๆให้เจ้าของเอ่อวิธีสร้างความสุขให้กับตัวเองอยู่อย่างไรคนเดียวจะไม่เหงา ค่ะ ก็มีตัวเฮาเป็นเพื่อน เป็นเพื่อนร่วมทาง มีสติเป็นเพื่อนเนาะค่ะเนาะ ค่ะ แล้วอีกข้อหนึ่งก็คือ การปล่อยวาง การปลงแล้วก็ปล่อยวางจากอดีต ที่เรายึดมั่นถือมั่นกับทุกสิ่งทุกอย่างที่ผ่านมานะคะ ถ้าเฮาปลงได้ เฮาปล่อยวางกับอดีต เฮาบ่ได้ยึดได้มั่น ในสิ่งต่างๆแล้ว ปลดปล่อยตัวเองให้สู่อิสรภาพ สร้างความสุขให้ตัวเองด้วยวิธีง่ายๆ อย่างที่ยายลินได้บอกไปแล้ว การยิ้มแย้มแจ่มใส การให้ อ่าให้ความสุขเจ้าของให้พลังบวกเจ้าของปลุกพลังชีวิตให้ตัวเองจากตัวของเราเองนะคะ เมื่อเฮามีพลังบวกพลังชีวิต ปลุกพลังชีวิตให้ตัวเองเป็นแล้ว ได้แล้วสัมผัสแล้ว เราถึงกล้าที่จะแบ่งปันให้เพื่อนๆ ให้พี่ๆ ให้ทุกๆท่าน ที่รับฟังคลิปนี้อยู่ ยายลินก็อยากสิแบ่งปันความรู้สึกดีๆ มุมมองดีๆ ปลุกพลังชีวิตให้ตัวเองอย่างไร ให้เราได้ลุกขึ้นมาสู้ ให้เราได้มีพลังที่จะสู้ต่อก้าวต่อไป วันนี้เราจะต้องดีที่ เราจะต้องทำให้ดีที่สุดแล้วก็มีความสุขกับปัจจุบันเนาะค่ะเนาะค่ะ คลิปนี้วิธีสร้างความสุขให้เจ้าของอ่าจังใดกับการใช้ชีวิตเพียงลำพังเนาะค่ะเนาะยายลินก็มีเกล็ดเล็กเกล็ดน้อยมาฝากพี่ฝากน้องคือเก่าล่ะค่ะอ่าอาจสิบ่ได้ถูกอกถูกใจ <laughs> แต่ว่าก็เป็นอ่าเป็นเรื่องใกล้โตของเฮาเป็นเรื่องเรื่องในโตของเฮาเนาะค่ะเนาะมื้อนี้คุยเรื่องใกล้ตัววิธีสร้างความสุข ให้ตัวเราอย่างไรเนาะค่ะเนาะมีจังใดก็เอามาแบ่งปันกัน ลงในคอมเมนต์ให้ยายลินฟังในเด้อค่ะเด้อคลิปนี้ยาวอีกแล้วพี่น้องจ๋ายายลินก็สิขออนุญาตบาดคำไปก่อนหวังว่าคลิปนี้สิเป็นประโยชน์ให้พี่น้องบ่หน่อยก็หลายบ่ด้านใดก็ด้านหนึ่งนะคะ คลิปนี้ลาแล้วพี่น้องจ๋าดูแลสุขภาพด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย